สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาลี่มาทำ TAG วิดีโอนะคะ เป็น TAG ที่น้องแนน TAG มาก็เป็น TAG ที่ชื่อว่า I love drugstore makeup นะคะ ฉันเป็นคนที่รักเครื่องสำอางที่อยู่ตามร้านขายยาทั่วไปนะคะ ก็คือร้าน Boots แล้วก็ร้านวสันต์นะคะ ถ้าเกิดเครื่องสำอางที่อยู่นอกเหนือจาก 2 ร้านนี้สาลี่ก็จะไม่พูดถึงนะคะ เพราะว่า Drugstore ที่เขารู้จักกันก็จะเป็น 2 ร้านนี้แหละนะ โอเค ทีนี้มาดูเลยว่าคำถามมีอะไรบ้าง จะบอกว่า TAG นี้สนุกมากเลยสาลี่เองนะยังสนุกกับการหาคำตอบเลยนะคะเอามาดูเลยอันแรกนะคะ ข้อที่ 1 เลยเขาถามว่า What is your favorite drugstore makeup brand นะคะ ก็แบรนด์อะไรยี่ห้ออะไรที่เป็นยี่ห้อที่โปรดปรานที่สุดใน drugstore นะคะ ก็คือของสาลี่เนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็จะบอกว่า Revlon แน่ๆเลยคือแบบว่า Revlon นี่ต้องมาอันดับหนึ่งของสาลี่เลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยเอ็นเอียงนิดนึงนะคะ เอ็นเอียงไปทาง number 7 นิดนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาอัปเกรด product หลายๆตัวแล้วสาลี่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ของเขา แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ คุณภาพดีราคาโอเคนะคะ ต่อมาข้อที่ 2 What are your favorite face, cheek and lip products นะคะ ก็ผลิตภัณฑ์อะไรที่เราชื่นชอบและโปรดปรานที่เกี่ยวกับหน้าแก้มแล้วก็ลิปนะคะ ปากนั่นเอง เกี่ยวกับหน้าเนี่ยสาลี่โปรดตัวนี้นะคะที่มาจาก Drugstore Revlon Color Stay ตัวนี้นะเป็นที่โปรดปรานหลายๆคนก็โปรดปรานเหมือนกัน เพราะว่าคุมมันสุดยอดเลยนะคะ ตั้งแต่ใช้ Foundation มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น High End หรือว่า Drugstore เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยคุมมันได้ดีที่สุดนะ เท่าที่สาลี่ลองมาหลายๆแบรนด์นะคะ คุมมันได้ดีพอๆกับเจ้าMAC Pro Longwear เลยนะสาลี่ว่านะคะสีที่สาลี่ใช้เนี่ยสี 370 สี Toast ถ้าไปหาที่ Drugstore เนี่ยร้านที่บูธหรือว่าสันเนี่ยอาจจะไม่เจอสีนี้นะคะ แนะนำให้เดินไปที่ห้างเคาน์เตอร์ในห้างนะคะ เพราะเขาจะมีสีที่ค่อนข้างกว้างกว่านิดนึงนะคะ โอเค ต่อมา favorite cheek นะคะ ที่โปรดปรานเกี่ยวกับแก้มก็ต้องยกให้เจ้าตัวนี้เลยนะคะ Maybelline Cheeky Glow ตัวนี้ สีที่สาลี่มีอยู่ 2 สีนั่นก็คือสีนี้ก็คือสี Fresh Coral นะคะ เป็นสีออกชมพูชมพู ส่วนอีกสีหนึ่งก็คือสี Creamy Cinnamon ถ้าให้เลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยสาลี่เลือกตัวนี้นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็น blush on ที่ปัดง่ายนะคะ สามารถทำให้หน้าของเราดู warm ขึ้นดูแบบว่าอบอุ่นขึ้นนะคะ สีเวลา swatch ก็จะเป็นประมาณนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ว่า pigment ดีมากๆเลยนะคะ เป็นสีอ่อนๆแบบนี้แต่ว่า pigment ดีนะ ขนาด สาลี่เนี่ยผิวคล้ำๆแบบนี้ยังทาแล้วทาติดดีเลยอ่ะแล้วก็ติดทนนานมาก ราคานี่ก็แบบสุดยอด100กว่าบาทเองนะคะ เป็น blush on ที่แบบสุดยอดมากๆที่อยู่ใน Drugstore ตอนนี้นะ แนะนำเลยนะคะเจ้าตัวนี้ ต่อมา lip product นะคะ มีหลายอันมากเลยที่สาลี่โปรดที่อยู่ใน Drugstore เนี่ย แต่ว่าสาลี่จะยกมาอันนึงที่สาลี่โปรดค่อนข้างมากนะคะ ชอบมากๆเลย แต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงเจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือ Revlon Color Burst Lipstick ตัวนี้ โดยเฉพาะสีนี้ด้วยนะคะ สี005 สี Mauve เดี๋ยวจะสวอชให้ดู เป็นสีประมาณนี้ดูก่อน นะ แล้วก็จะสวอชให้ดูใช้เยอะนะสาลี่นะ เป็นสีประมาณนี้ นะคะ ซึ่งสาลี่ว่ามันเป็นสีที่แบบว่าไม่จ๋าจนเกินไป แล้วก็ไม่ natural จนเกินไป จริงๆแล้วสามารถทาได้ทุกวันเลยนะคะ สีออกชมพู mauve mauve แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถทาได้กับทุกสีผิวด้วยสาลี่ว่าสีนี้นะ คนขาวก็ทาสวย คนผิวเข้มก็ทาสวยนะ สี mauve นะคะ recommend สีนี้ 005 ต่อมาคำถามข้อที่ 3 นะคะ least favorite product ก็คืออะไรที่เราชอบน้อยที่สุด จริงๆเราไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าเวลาที่สาลี่ไปเลือกเนี่ยสาลี่ก็จะเลือกซื้อแต่สิ่งที่เราชอบใช่ไหมคะ แต่ว่าก็มีอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันที่สาลี่ไม่ค่อยหยิบมาใช้เท่าไหร่ ก็คือ Revlon ตัวนี้นะคะ เป็น Revlon Super Luster Lip Gloss นะคะ สีเนี่ยสวยมากเลย แล้วก็เป็นสีที่เขา recommend ว่าเป็นสีชมพู shocking pink ที่แบบว่าดีที่สุดใน drugstore เลยนะคะ สีประมาณนี้ ที่สาลี่ไม่ชอบใช้เพราะว่ากลิ่นมันนิดหน่อยสาลี่เนี่ยถ้าอะไรที่แบบว่ามีกลิ่นอะไรขึ้นมานิดนึงเนี่ยสาลี่จะไม่ค่อยหยิบมาใช้เลย สีเขาจะเป็นกลิ่นเขาจะเป็นกลิ่นพลาสติกนิดๆนะคะ ไม่เยอะไม่เยอะเหมือนเจ้าของ NARS Lip Gloss ตัวนั้น แต่ว่าสีเนี่ยสุดยอดมากๆเลย เป็นสีชมพูสีหนึ่งที่สาลี่โปรดเลยนะคะ ต่อมาข้อที่ 4 นะคะ What is the best makeup bargain นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์อะไรที่คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดนะคะสำหรับสาลี่นะสาลี่ว่าเจ้าลิปสติกที่มาจาก Revlon เนี่ยรุ่น Super Luster เนี่ยนะคะ รุ่นแบบนี้ที่เป็น packaging แบบนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างดี ที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือสีอะ range ของสีมันกว้างมาก ถ้าเกิดเราอยากจะได้สีชมพูนะเขาก็มีตั้งแต่ชมพูอ่อน ชมพูเข้ม ชมพูนูดชมพูแครอลชมพูแดง หรือเหมือนกันอะถ้าเราอยากจะได้สีแดงมันก็มีหลายแดงมากๆเลยนะคะ ชอบที่แบบว่า range เขาค่อนข้างกว้าง และอีกอย่างหนึ่งตอนที่สาลี่ซื้อนะ บางทีโปรโมชั่นแท่งละ140อย่างเงี้ย170อย่างเงี้ยนะคะ โอ้ยมันแบบว่าคุณภาพมันก็ดีเกินกว่าราคาแล้วอะแท่งละ100กว่าบาทแล้วคุณภาพขนาดนี้นะ โอเค ต่อมา ข้อที่ 5 นะคะ What is your favorite underdog product? ผลิตภัณฑ์อะไรที่หลาย ๆ คนจะมองข้ามไปนะคะ ไม่ค่อยหยิบจับมาใช้มาพูดถึงเนี่ย ของซารี่เนี่ยคิดว่าเป็นแบรนด์และกันแบรนด์ของ Number 7 เนี่ยซารี่ว่าผลิตภัณฑ์ของเขาดี แล้วก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึง อย่างซารี่เนี่ยมีผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยแต่ละอันเนี่ยมันดีมากเลยนะ คุณภาพเนี่ยนะคะ สีเสืออะไรมัน pigment สีมันจัดนะ แล้ว packaging ก็ดูดีด้วย อย่าง packaging แบบเนี้ยดูหรูหราดูแบบว่าเหมือนแบบเราซื้อมาจากพวก high-end ในเคาน์เตอร์เลยเนี่ยนะคะ แบบเนี้ย ต่อมาข้อที่ 6 นะคะ A drugstore product that is overpriced. Overpriced เนี่ยหมายถึงว่ามันราคาเกินคุณภาพนะคะ ราคาแบบแพงเกินไป ถ้าให้เลือกเป็นแบรนด์นะสลิก็เลือกเป็นแบรนด์ของ L'Oreal นะคะ เพราะว่า range ผลิตภัณฑ์ของเขาค่อนข้างแพง โดยเฉพาะ blush on ของเขาที่มันจะมีลักษณะหน้าตาเป็นเหมือนตัวต่อที่อยู่ข้างหน้านะสลิไป swatch นะ สีแทบไม่ออกเลยอ่ะ แล้วราคาอยู่ที่ 300 กว่าบาท ต่างกับเจ้าตัวนี้มากเลย ตัวนี้เนี่ย swatch นิดเดียวก็ออกแล้วอยู่ที่ราคา100กว่าบาทนะ ของ L'Oreal อ่ะ ถ้าเป็นแบรนด์นั้นจะเรียกว่าราคามัน overprice ไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้าให้เลือกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนเป็นเจาะจงเป็นตัวไปฉันเลือกตัวนี้ ของ Fairy Drop อ่ะ มันอยู่ในวัสันเหมือนกันสลิก็นับรวมไปว่ามันเป็น Drugstore Product ด้วยเหมือนกันนะ ทีนี้เจ้าตัวนี้มันอยู่ที่ราคา 800 บาท แล้วสลิรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีสมราคา 800อะค่ะ มันก็โอเค มันเป็นมาสคาร่าที่ดีตัวหนึ่งอะนะคะ แต่ว่าถ้าให้เลือกว่าจะซื้อต่อในราคา 800ไหมสลิไม่ซื้อแล้วรู้สึกว่ามันแพงเกินไปนะคะ ต่อมาข้อที่ 7 นะคะ Show your best drugstore dupe ก็คือสิ่งที่เหมือนกันนะคะ ที่เราเผอิญไปซื้อมาแล้วมันเหมือนกับของ High End แพงๆ ที่อยู่ในเคาน์เตอร์เนี่ยสลิก็มีหลายอันเหมือนกันนะ อาจจะยกตัวอย่างมาตัวนี้นะคะ เป็น Bobbi Brown ที่เป็น Pot Root ของสลิเนี่ยเป็น packaging แบบเก่าก็คือต้องเปิดแบบนี้ packaging แบบใหม่เขาจะเป็นแบบเปิดแบบนี้ได้เลย เอาตัวนี้นะคะ เป็น Pink Truffle สีเบอร์ที่ 8 เนี่ย มันสำหรับ lips and cheeks นะคะ ทาได้ทั้งปากแล้วก็ได้ทั้งแก้มสลิซื้อมานานมากแล้วเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวสวอชให้ดูนะคะ ก็สีจะเป็นประมาณนี้ ตัวที่เป็น dupe เนี่ยง่ายๆเลยก็มาจาก Revlon นะคะ เป็นลิปสติกของ Revlon ก็คือ 1 เลยก็คือ 001 Pink Truffle ชื่อเดียวกันอีกต่างหากนะ อันที่อีกอันหนึ่งที่เหมือนกันกับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ ก็คือมาจาก Revlon Color Burst เนี่ยแหละ Rosy Nude 065 ซึ่ง Rosy Nude เนี่ยจะเหมือนมากกว่านะ โอเค อันแรกนี่ Rosy Nude จาก Revlon นะคะ อันนี้ Pink Truffle จาก Bobbi Brown อันนี้ Pink Truffle เหมือนกัน แต่ว่าเป็น Color Burst Lip Butter นะคะจาก Revlon สีเนี่ยอยู่ใน range เดียวกันเลย 2 คู่แรกเนี่ยเหมือนกันมากๆเลยสาลี่ดูอย่างเงี้ยไม่ต่างกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็น Lip Butter ตัวนี้จะบางหน่อยนะคะ เจ้าตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นออก sheer บางๆหน่อย แต่ 2 คู่แรกเนี่ยเหมือนกันมากๆเลย แล้วก็มีอีกนะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำยาทาเล็บสาลี่เนี่ยเป็นคนชอบทาเล็บมากๆเลยนะคะ สีทาเล็บที่เป็น dupe กันนะคะ เอาอันแรกเลยนะคะ มาจาก Revlon นะคะ สี Fire 510 สีแดงๆแบบนี้นะคะ ซึ่งจะเหมือนกับเจ้า SC ตัวนี้ สี Silken Coat นะคะ เป็นสีที่เหมือนกันเลย 99% เลย ที่ไม่เหมือนกันอยู่หนึ่งอย่างก็คือเนื้อของเขาอะค่ะ เนื้อของ SC เนี่ยจะเป็นเนื้อออกครีมครีม เจ้าตัว Revlon เนี่ยจะเป็นเนื้อแบบว่าเนื้อ กึ่งครีมกึ่งเจล จะเป็นเนื้อที่บางกว่าหน่อย แต่ว่าเฉดสีเนี่ยเป็นเฉดสีเดียวกัน เวลาที่เราทา 2 รอบ ทา Revlon 2 รอบแล้วเนี่ย สีนะ แทบจะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนเป็น Revlon อันไหนเป็น SC นะคะ ก็ SC อยู่ที่ราคาประมาณ 300 ถ้าซื้อในบ้านเรานะคะ Revlon อยู่ที่100 กว่าบาทนะคะ อันนี้เป็น dupe กัน อีกหนึ่งสีนะคะ ก็เป็นสีนี้ที่หลายๆคนค่อนข้างจะพูดถึงเมื่อหน้าร้อนที่แล้ว ก็คือสี SC Tarte Deco กูรูหลายๆคนเนี่ยเอามาเป็น favorite เลยนะคะ สีนี้เป็นสีที่ผลิตในซัมเมอร์ปี 2010 หรือ 11 แต่ลิไม่แน่ใจประมาณเนี้ยนะคะ แต่ว่ามาดังเอาปีนี้นะคะ ปีนี้เนี่ยหน้าร้อนที่ผ่านมาหลายๆคนแบบว่าชื่นชอบมากเลย สีที่เหมือนกันแล้วก็เป็น dupe กันเลยเนี่ยก็คือสี Peachy 405 จาก Revlon นะคะ เหมือนกันมากๆ อย่างที่บอก 99% อีก 1% เนี่ยที่ไม่เหมือนกันก็คือเนื้อเป็นเนื้อครีม อันนี้เป็นเนื้อกึ่งครีมกึ่งเจลนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อที่ 8 Drugstore product that isn't worth the hype. Hype เนี่ยหมายความว่ามันเป็นคำศัพท์ที่เขาเรียกกันใน YouTube อะค่ะ ว่ามันแบบว่าโด่งดังมีชื่อเสียงมากเลย ใครๆก็เอามาพูดว่าดีดีดีอะไรอย่างเงี้ย ก็หมายความว่า Drugstore product หรือสินค้าชิ้นไหนที่เราใช้แล้ว แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นจะดีสมราคาที่เขาคุยกันไว้เลยนะคะ ก็ของสาลี่เนี่ยก็จะเป็นมาสคาร่าของเจ้าตัวนี้ Maybelline Falsies Mascara ถามว่ามันเป็น Product ที่ดีไหมนะคะ ดีดีอย่าเข้าใจสาลี่ผิดนะสาลี่รู้สึกว่ามันเป็น Product ที่ดีสาลี่เคยเอามา favorite ด้วยว่ามันเนี่ย separate ก็คือมันแยกขนตาให้เป็นเรียงเป็นเส้นๆได้ แต่ว่าที่มันดังอ่ะมันดังเพราะว่า volume แล้วมันดังเพราะว่าเฮ้ยปัดแล้วมันเหมือนขนตาปลอมเลยเนี่ยสาลี่เองนะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดีสมราคาคุยที่เขาบอกว่าปัดปุ๊บจะเหมือนขนตาปลอมเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบนั้น แต่ว่ามันก็เป็นมาสคาร่าที่ดีตัวหนึ่งนะคะ เอาละค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะกับ TAG นี้ I love Drugstore Makeup นะคะขอบคุณน้องแนนด้วยที่มา TAG ให้พี่สาลี่ทำก็รู้สึกว่าสนุกนะกับการหาคำตอบให้กับคำถามพวกนี้นะคะสาลี่เองเนี่ยเป็นคนที่รักเครื่องสำอางที่อยู่ในร้าน Drugstore แบบนี้อยู่แล้วนะคะถ้าวันว่างๆเนี่ยสาลี่จะเดินเข้าไปที่ร้านบูธหรือว่าสันแล้วก็ไปอยู่ในนั้นเนี่ยเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยไปสวอชนู่นสวอชนี่นะคะก็มีความสุขที่ได้ไป <laughs> สวอชเล่นฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยสีไหนสวยเราก็หยิบมาใช้นะคะก็เพื่อนๆก็ไปเลือกเอาละกันนะ Drugstore ของถูกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีทุกชิ้นนะคะเลือกมาละกันการที่เรามาทำ TAG แบบนี้นะคะก็จะได้รู้ว่าเนี่ยเขาไปสกรีนกันมาแล้วเขาชอบอันนี้เขาไม่ชอบอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางนะคะที่ช่วยให้เราตัดสินใจเวลาที่เราซื้อของมากขึ้นเนอะ TAG นี้นอกจากจะสนุกแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ด้วยนะคะวันนี้สาลี่ไปแล้วเจอกันเทปวิดีโอหน้าแล้วกันนะคะบ๊ายบาย